สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกา มาดูกันนะคะว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชาวราศีตุลบ้าง การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผย หรือจะมีคดีความใด ๆ เกิดขึ้นไหม หากมีเรื่องไม่ดีใด ๆ จะต้องป้องกันอย่างไรนะคะ หรือว่ามีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับด้านใดบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์เป็นการกำหนดตำแหน่งต่างๆ เราระหว่างที่มาดามเปิดไพ่ไปมาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้มาดามจะเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ออนไลน์นะคะ ไม่ต้องเดินทางมาให้ยากลำบาก อาจจะมีเสียงฟ้าเสียงฝนเนี่ยนะฝนกำลังตกแล้วห้องมันไม่ได้ห้องเก็บเสียงนะคะ พอดีว่าฟ้าแรงเลยทีเดียวฝนกำลังตก ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงแว่วเข้ามา ใครที่สนใจจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเป็นศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ และมีหนึ่งเดียวในโลกที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ โดยการอิงโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน และก็การแนวทางการพยากรณ์แบบญี่ปุ่น สนใจเรียนออนไลน์กับมาดามได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม หรือจะอยู่ต่างประเทศก็สามารถวิดีโอคอลดูดวงกับ เรียนกับมาดามได้ มาดามสอนจนเป็นสามารถที่จะเอาไปใช้ดูดวงได้จริง ๆนะคะ แต่ต้องขอย้ำสักนิดว่าสำหรับใครที่ ไม่เคยเรียนการพยากรณ์มาก่อนเลยมาดามแนะนำว่าอย่าเพิ่งเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะแนะนำให้เรียนไพ่ยิปซีก่อนนะคะ เรียนไพ่ยิปซีกับมาดามก่อนแล้วค่อยไปเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่นะคะ อย่างเช่น มหัศจรรย์โดมิโนหรือไพ่โคโคโลโนะได้นะคะ เพราะว่าไพ่ยิปซีจะเป็นศาสตร์ที่ง่ายที่สุด ส่วนที่เรียนไพ่โคโคโลโนะเพราะไพ่โคโคโลโนะไม่มีรูปภาพ เดี๋ยวนี้นักพยา หมอลูกค้าลูกดวงบางคนเนี่ยดูดวงจนสามารถที่จะอ่านไพ่เองได้แล้ว เพราะฉะนั้นมาดามขอแนะนำนะคะว่าถ้าใช้ศาสตร์เนี้ยรับรองเลยว่าคนดูไม่รู้จะอ่านยังไงเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 40 ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีมีน ราศีมิถุนราศีมีนสองราศีนี้ธาตุลมและธาตุน้ำ ไพ่ใบที่40ได้เลือดกรุ๊ป B นะคะเขาบอกว่า ตัวตนของ ชาวราศีตุลในช่วงของ เดือนมิถุนายนนี้เป็นการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ใครที่ทำอะไรไม่ได้อยู่ติดที่นะคะต้องมีการขับเคลื่อนต้องมีการเดินทางไปนู่นไปนี่จะดีนะในที่นี้เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บอกว่าคุณควรทำอะไรที่อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับบ้านควรที่จะต้องออกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอกหรือทำอะไรที่มีการเคลื่อนไหวทำอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดจะส่งผลทำให้ ธุรกิจด้านหน้าที่การงานของคุณเจริญรุ่งเรืองมากกว่าการที่นั่งจุ้มปุ๊กอยู่ในออฟฟิศนะคะใครที่นั่งจุ้มปุ๊กอยู่ในออฟฟิศจะก้าวหน้าช้ากว่าคนที่เขาได้ออกไปสู่สังคมข้างนอกมันมีโอกาสดีๆเข้ามาได้มากกว่านะคะแล้วก็เป็นราศีมิถุนและราศีมีนบอกถึงการที่เรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครองโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำนะคะ ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งการเงินนะคะได้ไพ่ใบที่28ไพ่ใบที่28ราศีกันและก็ราศีพฤษภราศีกันราศีพฤษภในที่นี้สองธาตุนี้เป็นธาตุดิน การเงินของชาวราศีตุลในช่วงของ <coughs> เดือนมิถุนายนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า กระตือรือร้นเข้าไว้การเงินของคุณจะดีนะคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของใครใครที่มีความกระตือรือร้นใครที่มีความขยันทำไม่หยุดเนี่ยเขาบอกมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนอย่างมากมายได้เลยทีเดียวเรียกว่าได้ไพ่ใบนี้ดีมากเกี่ยวกับด้านเงินเงินทองทองดีทั้งเรื่องการเงิน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือใครที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับการที่เป็นนายหน้าค้าขายที่ดินหรือใครที่ชอบซื้อที่ซื้อมาขายไปเอาอสังหาริมทรัพย์มาผันเป็นเงินบอกได้เลยว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสนับสนุนให้คุณนะรุล่วงไปได้ด้วยดีก้าวหน้าได้ด้วยดีการงานการเงินดีมากเลยทีเดียวในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์แต่อย่าลืมนะคะว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกที่มีเจ้าที่เจ้าทาง เขาบอกว่าให้หมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ เขาเรียกว่าไหว้เปิดธรณีนะคะการไหว้เปิดธรณีเนี่ยควรมีไก่สักหนึ่งตัวเหล้าหนึ่งขวดนะคะบุหรี่หนึ่งซองแล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว ไหว้ เปิดธรณี ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นก็คือสัมภเวสีที่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่ ให้เขากินอิ่มแล้วให้เขาเรียกลูกค้าให้เราขอให้ที่ตรงนั้นซื้อง่ายขายคล่องนะคะ การเงินก็จะได้เข้ามาดี หรือสำหรับบางคนก็มีโอกาส ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดกนะคะ เป็นกอบเป็นกำเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเงินทองไม่ขาดมือ และมีโอกาสที่จะเหลือกินเหลือเก็บได้สำหรับชาวราศีตุลย้ำนะคะว่าคนที่มีความกระตือรือร้น คนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เพราะในที่นี้มันมีราศีพฤษภต้องทำงานด้วยความขยัน ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน ต้องประหยัดแล้วต้องซื่อสัตย์แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าคุณมี ความขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนสี่สิ่งนี้ไม่ทำให้คุณเสียหายแน่นอน จะทำให้คุณมีแต่มีและก็มีมากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้ไพ่ใบที่17ราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิก <coughs> ราศีมีนกับราศีพิจิก บอกถึงว่าได้ธาตุน้ำทั้งคู่นะคะธาตุน้ำทั้งคู่ในที่นี้เขาบอกว่า พี่น้องเพื่อนฝูงเป็นยังไงพี่น้องเพื่อนฝูงมองเห็นความโดดเด่นในตัวของคุณถ้ามีความเดือดร้อนก็พึ่งพาอาศัยกันได้หรือว่ามีอะไรปรึกษาหารือกันได้นะคะถ้าเราโดดเด่นหรือว่าเรามีเขาก็อาจที่จะมาพึ่งพาอาศัยเราแต่ถ้าเรามีความทุกข์ยากลำเค็ญอยู่หรือต้องพึ่งพาอาศัยเขาก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะคะเรียกว่าได้ญาติพี่น้องดีได้เพื่อนฝูงดีสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ามาดูถึง พันธุกันบ้างความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออาคารที่อยู่อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอยู่ได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะคะธาตุดินทั้งคู่ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ราศีกันและราศีมังกรธาตุดินทั้งคู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆได้ไพ่ใบที่45อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆจากคำพูดคำจาที่ ดูจะไม่ค่อยมีใครลงให้ใครนะคะมีแต่คนถูกไม่ค่อยมีคนผิดเท่าไหร่นักแต่ถามว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวรักกันดีไหมรักกันดีแต่ชอบแซะกันนะต้องบอกก่อนเลยเวลาคุยกันไปสักเดี๋ยวมีการแซะกันเกิดขึ้นละพอแซะกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการที่จะวีนแตกกันเกิดขึ้นใช้คำพูดคำจาเอะอะโวยวายโผงผางเสียงดังแต่ฉันทะเลาะกันเองได้นะคนอื่นอย่ามาก้าวก่ายนะเพราะว่า ในครอบครัวรักกันดีอยู่แต่ถ้าถามถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วมีราศีมังกรเกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวคนจะหาว่ามาดามนี่โอ้พูดอะไรแต่พญานาคแต่จริงๆมาดามนับถือของมาดาม มากๆเลยนะคะมาดามยอมรับว่ามาดามนับถือเกี่ยวกับพญานาคมากๆเพราะมาดามได้อะไรดีๆจากท่านหลายอย่างแม้กระทั่งศาสตร์นี้ท่านก็เป็นคนที่ช่วยคิดช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แม้กระทั่งศาสตร์ มหัศจรรย์โดมิโนท่านก็เป็นคนช่วยคิดช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้จนทำให้มาดามประสบความสำเร็จในนี้ก็เช่นกันชาวราศีตุลหมั่นบูชาพญานาคนะคะคุณจะทำบูชาที่บ้านเองก็ได้หรือคุณจะไปไหว้ที่คำชะโนดไปไหว้ที่ถ้ำนาคาสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะคะจะทำให้ความร่มเย็นในครอบครัวเกิดขึ้นจริงๆแล้วในครอบครัวก็รักกันดีแต่ว่ามันก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆคำพูดคำจาไม่ค่อยลงรอยกันนะคะมีแต่คนถูกหาคนผิดไม่ค่อยได้มันก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลยังคุ้มครองดูแลดีอยู่ และตำแหน่งต่อมานะคะ ตำแหน่งปุตตะปุตตะได้ ไพ่ใบที่33ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎพิจิกกับกรกฎน้ำทั้งคู่ถามถึงไพ่ใบนี้ดีไหมปุตตะโครงการใหม่ๆที่คิดจะเริ่มต้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีมากเลยคุณมีสามารถที่จะเริ่มต้นได้ด้วยดีสามารถที่จะต่อยอดทำให้คุณมีรายรับ มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำคนเดียวหรือไม่ว่าคุณจะทำ หุ้นส่วนกับผู้อื่นก็ประสบความสำเร็จได้แต่ในที่นี้ไพ่บอกว่าเลือดกรุ๊ปบีคุณไม่ชอบทำร่วมกับผู้อื่นทำอะไรชอบทำคนเดียวมากกว่าการหน้าที่การงานถ้าสำหรับชาวราศีตุลและเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความก้าวหน้าไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอย่างเช่นทำเป็นอาหาร ทำอาหารหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอย่างเช่นว่าคุณอาจจะทำบางคนทำร้านกาแฟเปิด coffee shop เปิด ร้านชาไข่มุกหรืออาจจะทำเกี่ยวกับ น้ำกลั่นขายอย่างเช่นว่าบางคนก็จะทำน้ำขายก็ได้นะคะเพื่อที่ บางคนอยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่าน้ำเนี่ย น้ำโพลาริสที่เป็นขวดๆเนี่ยมันหาซื้อยากหรือบางทีมันก็ยังมีคนทำน้อยก็อาจที่จะไปทำธุรกิจตัวนี้ก็ได้สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งเรามาดูถึงตำแหน่งลูกก่อนถ้าตำแหน่งนี้หมายถึงลูกคนโตนะคะใครที่มีลูกใครที่มีบุตรแล้วเขาบอกว่า ลูกคนโตได้พึ่งนะลูกคนโตเป็นคนที่ มีหัวคิดมีความคิดความอ่านที่จะช่วยให้พ่อแม่มีรายได้ที่ดีขึ้นมาหรืออาจจะช่วย ในธุรกิจของพ่อแม่ได้แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะขี้น้อยใจมองโลกในแง่ลบคิดว่าพ่อแม่ไม่รักอาจจะรักน้องมากกว่าหรืออาจถ้าเกิดเป็นลูกคนเดียวก็อาจจะขี้น้อยใจที่พ่อแม่บ่นด่าว่าบางทีมีลูกคนเดียวอาจจะถูกบ่นเพราะว่าอยากจะให้ได้ดีเพราะเป็นห่วงแต่ลูกไม่เข้าใจต้องใช้วิธีเป็นเพื่อนกันมากกว่าจะดีกว่านะคะตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งอริ อริในที่นี้อุปสรรคติดขัดต่างๆได้ไพ่ใบที่70ได้เลือดกรุ๊ปโอได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกร ราศีกันกับราศีมังกรธาตุเดียวกันคือธาตุดินถ้าถามถึงว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหมเป็นไพ่ดีเพราะฉะนั้นอุปสรรคติดขัดใดๆของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จัดว่าไม่มี ขออย่างเดียวถ้าจะไม่มีคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องรู้จักเป็นเลือดกรุ๊ปโอคือเข้ากับทุกคนได้ง่ายๆอย่ามันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าชาวราศีตุลปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ง่ายจึงทำให้ไม่มีปัญหาติดขัดใดๆเกิดขึ้นแต่ด้วยไพ่ใบที่70บอกถึงว่าถึงแม้จะไม่มีปัญหาติดขัดใดๆก็ตามอะไรที่กำลังรออยู่ที่อยากให้สำเร็จเร็วๆอาจจะช้าสักนิดนึงต้องใจเย็นๆสำเร็จแน่นะคะเพราะว่าอุปสรรคติดขัดไม่มีแต่เพียงแต่ว่าดวงของเราเนี่ยมันจะยังไม่ได้อะไรดังใจทันทีทันใดต้องรอต้องช้าสักนิดหนึ่งนะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งปัตตนิ ปัตตนิในที่นี้หมายถึงคู่ครองนะคะคู่ครองได้ ไพ่ใบที่75ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร ราศีพฤษภราศีมังกรดินทั้งคู่เขาบอกว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณได้คู่ครองที่เป็นคนที่ ถ้าเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะต้องเป็นคนที่ขยันซื่อสัตย์ ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนถึงจะดีนะคะ จะอยู่ด้วยกันเนี่ยว่าเขาเรียกว่าถือไม้เท้าก็ยอดทองตะบองยอดเพชรกันได้เลยทีเดียวแต่ถ้า คู่ครองของเราไม่ได้เป็นคนขยันไม่ได้เป็นคนซื่อสัตย์ประหยัดอดทน บอกได้เลยว่าอันนั้นยังไม่ใช่คู่แท้ของคุณเพราะว่าคู่แท้ของคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีความขยันมีความโดดเด่นแต่เป็นคนปากร้ายสักนิดนึงถึงแม้จะปากร้ายแต่ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเป็นคนค่อนข้างโรแมนติก ยอมเสียสละความเขาเรียกว่ายอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนขี้ใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารแต่ถ้าคนที่อยู่กับเราณปัจจุบันนี้ยังไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ายังไม่ใช่คู่แท้ของเรานะคะ ตำแหน่งต่อมาเรามาดูถึงเจ้านายนะคะสำหรับใครที่ทำธุร ทำงาน บริษัทนะคะ ก็เจ้านายเป็นคนดีเจ้านายเป็นคนที่รักลูกน้องนะคะเจ้านายเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็ขี้ใจอ่อนสงสารลูกน้องดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น แต่บางครั้งเจ้านายก็จะรู้สึกอึดอัดกับลูกน้องที่ว่าเราใจดีเกินไปลูกน้องก็มองข้ามความใจดีของเจ้านายถ้าเกิดว่าเรามีเจ้านายที่ดีเราต้องรู้จักรักษาตรงนี้เอาไว้ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเจ้านายเหลืออดไล่เราออกเราจะหาเจ้านายดีๆอย่างนี้ได้ยากนะคะถ้ามามองถึงลูกคนที่สองถ้าใครมีลูกสองคนขึ้นไปลูกคนที่สองถามว่าดีไหม โชคดีของชาวราศีตุลมีลูกคนแรกคุณก็ได้ลูกดีนะแต่ลูกอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจมีลูกคนที่สอง จะดีกว่าลูกคนแรกนิดนึงตรงที่ไม่ใช่คนขี้น้อยใจแต่จะเป็นคนที่ทำงาน อึดทนมีความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็ มีเป็นคนที่รู้จัก เขาเรียกว่าเกิดมาเนี่ยรู้จักหาเงินหาทองมาตั้งแต่เด็กเลยถ้าเกิดว่าใครชาวราศีตุลถ้าใครมีลูกสองคนขึ้นไปคนที่สองจะได้พึ่งมากกว่าคนแรกแต่คนแรกเป็นเด็กดีไหมเป็นเด็กดีแต่เป็นเด็กที่อ่อนไหวง่ายสักนิดนึงต้องควบคุมดูแลเขาสักนิดนึงเขาอาจที่จะไปคอยตามคนอื่นได้ง่ายแต่คนที่สองจะดีกว่าตรงที่เขาขยันซื่อสัตย์อดทนทำเพื่อครอบครัวนะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งมรณะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับชาวราศีตุลเรื่องสุขภาพบ้างได้ไพ่ใบที่49ให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมองได้ราศี มังกรแล้วก็ราศีพฤษภนะคะราศีมังกรราศีพฤษภให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลัง ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ข้อเข่านะคะการปวดข้อปวดเข่าระวังเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหาร กรุ๊ปเลือด AB ระวังเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนการกินเนื้อสัตว์มากเกินไปควรกินผักมากกว่าเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบสมองการเป็นอัลไซเมอร์การเป็น พาร์กินสันหรือถ้าใครปวดหัวบ่อยๆให้ระวังอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นในสมองได้ด้วยระวังเกี่ยวกับการคิดมากคิดเยอะคิดลบมากจนเกินไปจะทำให้เป็นซึมเศร้าจะทำให้เป็นบางครั้ง ถ้าใครมีกรรมพันธุ์เกี่ยวกับเรื่อง โรคมะเร็งก็มีเกณฑ์ของการเป็นโรคมะเร็งได้แต่ต้องมีกรรมพันธุ์นะคะกรรมพันธุ์สืบทอดโดยตรงน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มากกว่าปู่ย่าตายายเพราะถ้าปู่ย่าตายายแล้วข้ามมารุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่เป็นเราห่างแล้วอาจจะไม่เป็นนะคะไม่ต้องตกใจไม่ต้องวิตกจริตมากจนเกินไปถ้าถามถึงอุบัติเหตุไม่มีนะคะแต่การเจ็บไข้ได้ป่วยมีเกิดขึ้นแน่แต่เพียงแต่ว่าเราต้องหมั่นดูแลว่า ดูแลรักษาสุขภาพเราว่ามันจะเกิดขึ้นตรงจุดไหนนะคะใครกินอาหารไม่เป็นเวลาหรือใครที่พักผ่อนไม่เป็นเวลามันอาจจะทำให้มีกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบางทีมันทำให้มีกรดในกระเพาะเกิดขึ้นตำแหน่งต่อมาอำนาจวาสนาบารมีชื่อเสียงต่างๆได้ไพ่ใบที่56นะคะไพ่ใบที่56บอกถึงอำนาจวาสนาบารมีราศีพิจิกและราศีมีนนะคะพิจิกกับมีนธาตุน้ำทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะมีอำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นสำหรับใครที่ทำงาน ประจำก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำ ขอพรจากท่าน แล้วจะได้มีอำนาจ วาสนาบารมีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากมายมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำหรืออาจจะเอาอ่างน้ำมาตั้งหน้าออฟฟิศนะคะ แล้วให้มีลูกแก้วพญานาคที่หมุนเข้าบ้านหรือหมุนเข้าออฟฟิศหรืออาจจะตั้งเป็นอ่างพญานาคหรืออาจจะตั้งเป็นอ่างพระแม่ธรณีบิดมวยผมก็ได้นะคะซึ่งจะทำให้การงานเงินทองไหลเวียนไม่ได้ขาดสายนะคะ ตำแหน่งต่อมากัมมะเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ไพ่ใบที่30ราศีสิงห์และก็ราศีกัน ราศีสิงห์กับราศีกันสิงห์ธาตุไฟกันธาตุดินนะคะไฟกับดินส่งเสริมทำให้การงานของคุณมีความมั่นคงเขาบอกว่าการงานทำงานแบบกระตือรือร้นต้องลงไปควบคุมงานด้วยตัวเองแล้วก็มีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกให้คุณเนี่ย ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้นมันจะส่งผลทำให้การงานของคุณก้าวหน้าและมีความมั่นคงการงานที่ลงไปควบคุมด้วยตัวเองจะอย่าไว้เนื้อเชื่อใจหรือไว้วางใจลูกน้องหรือผู้ร่วมหุ้นมากจนเกินไปควรที่จะลงไปควบคุมดูแลด้วยตัวเองบ้างจะดีและจะก้าวหน้านะคะงานนี้เขาบอกว่าการงานเองเนี่ยของชาวราศีตุลมีนาลีอุปถัมภ์อยู่คอยส่งเสริมเรื่องการงานให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าส่วน ตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งที่ทุกคนรอคอยนะคะตำแหน่งลาภะโชคลาภเราจะมาดูกันนะคะว่าโชคลาภของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรจะมีโชคลาภไหมได้ไพ่ใบที่27นะคะโชคลาภมาจากทะเบียนรถมาจากบ้านเลขที่ไพ่ใบที่27ราศีธนูและก็ราศีกุม ราศีธนูกับราศีกุมธาตุไฟกับธาตุลมบอกได้เลยว่าคุณมีโชคลาภแต่โชคลาภจะมาจากด้านการพูดจาของคุณจะมาจากเรื่องการงานมากกว่ามาจากเรื่องทะเบียนรถมาจากเรื่องบ้านเลขที่ได้เพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยถ้าใครเกิดว่าไป present งาน ถ้าใครเป็นเซลล์เอาสินค้าไปนำเสนอขายแล้วได้ job ใหญ่ๆบอกได้เลยว่าโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยจะไม่มีแล้วนะ <coughs> หรือถ้าคนรอโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยก็มีนะคะแต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าได้มากหรือได้น้อยเพราะไม่ได้ขึ้นเป็นรูปเงินนะคะไม่ได้ขึ้นเป็น ธาตุที่เกี่ยวกับเงินทองแต่ว่าบอกได้ว่ามีโชคลาภอาจจะมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่ในที่นี้คำว่าโชคลาภเนี่ยเกี่ยวกับลาภลอยเราก็เสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอพอ <coughs> จะเล่น27เลขที่ได้เลยหรือว่าคุณจะเล่นทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถของคุณก็ได้ หรือถ้าเกิดใครรอเกี่ยวกับเรื่องการงานใครที่สมัครงานไว้แล้วไม่ได้งานก็มีเกณฑ์จะได้งานก็ถือว่าโชคลาภไปแล้วนะทีนี้มาดูใบต่อมาตำแหน่งต่อมาคือวินาศได้ไพ่ใบที่62นะคะราศีมิถุนแล้วก็ราศีกุมราศีมิถุนราศีกุมเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าถามถึงเรื่อง ศัตรูลับๆมีไหมมีศัตรูลับๆคอยพูดคอยจาให้เราเนี่ยต้องร้อนรนร้อนเนื้อร้อนใจอยู่ตลอดเวลาแต่ทำอะไรเรา ได้มากไหมทำอะไรเราไม่ได้มากด้วยเป็นเลือดกรุ๊ปโอบอกถึงว่าเขาเป็นคนขี้ใจอ่อนนะถึงแม้เขาจะทำร้ายเราก็จริง ได้ไพ่ใบที่6ขออภัยนะดูแล้วไพ่ใบที่62เพราะฉะนั้นศัตรูจะเป็นคนเพศเดียวกันกับเราแต่เขาเป็นคนขี้ใจอ่อนถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคอยใส่ร้ายเราพูดใส่ร้ายป้ายสีเราเราแกล้งทำเป็นไม่รู้เราแกล้งโง่นานวันไปเขาจะหยุดแล้วเขาก็จะหันกลับมาเป็นมิตรกับเรานะคะโดยที่เราแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปซะเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะส่วนถามถึงเรื่องคดีความถ้าใครมีคดีความอยู่บอกได้เลยว่ามีโอกาสชนะคดีแต่ถ้าเราประนีประนอมไปซะยอมความกันไปมันจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเอ้ยฉันชนะคดีฟ้องกันไปเรื่อยๆมันยืดเยื้อยาวนานนะคะมันยืดเยื้อหลายศาลเพราะฉะนั้น ยอมความกันไปไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลทำมาหากินจะดีสักกว่า ถ้าถามถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับมีไหมมีนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งลี้ลับแน่นอนเพียงแต่คุณมีเซนส์พิเศษมีลางสังหรณ์พิเศษสิ่งที่มีลางสังหรณ์พิเศษของคุณนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับคุ้มครองตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำไม่ใช่ผีพายนะมี คนบอกพอมาดามบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขาบอกผีพายก็อยู่ในน้ำผีส่วนผีค่ะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนั้นเป็นสัมภเวสีนะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องมีคนกราบไหว้บูชามีนะคนเอาผีพาย มาบูชา แล้วเป็นคนที่มาดามรู้จักด้วยเป็นหมอดูด้วยแต่มาดามแค่รู้จักมาดามไม่เข้าไปสนิทพอรู้ว่าคือหน้าเขาอะมันผิดปกติทันทีที่เขาบูชาสิ่งนี้มาดามถามเลยว่ามีผีเหรอมีผีตามมาด้วยเหรอ วันนั้น คือมาดามไม่ได้นัดกับเขามาดามนัดกับลูกศิษย์มาดามแต่เขาตามลูกศิษย์มาดามมาแล้วมันพอเขาลุกไปเข้าห้องน้ำมาดามเตือนลูกศิษย์มาดามเลยว่าอย่าไปสนิทกับคนนี้นะเขาเลี้ยงผีแล้วลูกศิษย์มาดามน่ะรู้ก็เลยบอกว่าใช่เขาเลี้ยงผีพายบอกอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวไอ้บุญที่เราทำเนี่ยผีมันจะมาอยู่กับเราเพราะว่ามันจะมาขอเกาะบุญเราดังนั้นน่ะอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะเขาพบ คำว่าผีพายเนี่ยที่เขาเอามาบูชาเนี่ยเขาต้องการเรียกลูกค้าให้ไปดูดวงกับเขาเขาต้องการเรียกให้คนเนี่ยไปรักไปชื่นชอบเขาไปหลงไหลเขาแล้วก็ให้เงินเขาเพราะฉะนั้นคำว่าผีพายเป็นของดำมาดามไม่แนะนำสิ่งที่อยู่ในน้ำมีเยอะแยะไปอย่างเช่นพญานาคไงท่านคุ้มครองดูแลเราไหว้แล้วไม่เห็นจะต้องไปเอา ไม่ได้ไปทำร้ายใครเอาพูดง่ายๆไม่ได้ไปทำร้ายใครขออะไรก็สำเร็จ นะคะแต่ขออะไรต้องขอให้มันสมกับบุญวาสนาของตัวเองอย่าขออะไรเวอร์วังเกินความเป็นจริงมันจะไม่สำเร็จนะคะ คดีความไม่มีนะศัตรูลับๆก็อย่างที่บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นความยุ่งยากลำบากใจมีไหมมีความทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะคะมีความทุกข์ใจอยู่เหมือนกันร้อนอกร้อนใจอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะว่าถูกอาจจะเป็นเพราะตัวเรานี่แหละใช้คำพูดคำจาอย่าแรงเกินไปอย่าประชดประชันคนจะดีที่สุดมันจะได้ไม่ร้อนเนื้อร้อนใจนะคะชอบพูดจาประชดประชันจะร้อนเนื้อร้อนใจด้วยตัวเราเองใครเห็นว่าเอ๊ะศาสตร์มหัศจรรย์เอ้ยขออภัยศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเนี่ยดูยังไงไม่เห็นมีรูปภาพอ่านจากตรงไหนอยากรู้อยากพิสูจน์มาเรียนดูสิคะแล้วจะบอกเลยว่าศาสตร์นี้สนุกมากแค่คุณจำ12ราศีได้แค่นั้นเองคุณก็จะสามารถพยากรณ์ได้อย่างเป็นตุเป็นตะอย่างมาดามเลยทีเดียวนะคะแม่นไม่แม่นก็พิสูจน์จากการที่คุณเข้ามาดูนี่แหละว่าคุณพิสูจน์เองว่าแม่นหรือไม่แม่นถ้าแม่นแล้วอยากเรียนเพื่อเอาไปเป็นวิชาเสริมติดต่อมาดามมาได้นะคะถ้าจะเรียนแบบเอาใบประกาศก็ไปรอเรียนเดือนสิงหามาดามจะไปสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะหรือว่าถ้าจะเอาเรียนแบบไม่จำเป็นต้องใช้ใบประกาศเรียนออนไลน์ไม่ต้องเดินทางให้เสียค่าใช้จ่ายนะคะมาดามจะสอนเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะยังไม่ได้กำหนดวันรอรวบรวมคนได้ก่อนว่าใครจะเรียนวันธรรมดาหรือใครจะเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วถึงจะกำหนดวันนะคะสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดมาที่ Facebook ของมาดามค่ะมาจาก YouTube มาดามลดให้ 30% สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับใครที่ สำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ